สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับกรกังฟูนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝน เมียผม <laughs> วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ต
สมุทรสาครเอาไม่ใช่ ตอนนี้เขาห้ามไปสมุทรสาครนะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเราก็ถือว่าเป็นช่องเล็กๆนะแต่ก็มีความยินดีมากดีใจมากนะที่ท่านนายกโอเนี่ย
ให้เกียรติ
ให้เกียรติช่องของเราบอกว่ามาช่วยรีวิวร้านให้หน่อยนะฮะก็ขอวอนเพื่อนๆด้วยความเมตตาก็ขอความกรุณาช่วยกันดูเยอะๆหน่อยนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน
ใช่ Mermaid The อะไรนะ
ไม่เป็นอะไร
<laughs>
<laughs> เอาอ่าน
Mermaid De Sea Phuket ค่ะ
ครับผมนั่นก็คือเป็นร้านของท่านนายกโอนั่นเองนะครับผมอดีตนายกอดีตนายกโอ
นายโอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะอดีตนายกแต่เขาก็ยังเรียกติดปากว่านายกโอนั่นเองนะ
ใช่ค่ะ
แล้วผมก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในร้านพูดได้คำเดียวเลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะ
ดูดูผมดูผมนี่คือปิวนี่ไม่ได้เปิดพัดลมนะ
ว้าวดูผม เพราะว่าด้านหลังคือทะเล
ใช่ มันเป็นลมทะเล
มันมันมันคือลมทะเลนะครับผม
เย็นชื่นใจมาก
มาบรรยากาศของร้านนะหรือว่าที่ตั้งของร้านเนี่ยเวลามาเนี่ยมันมาง่ายมากเพราะมันอยู่ติดถนนเลย
ใช่ หาดป่าตองค่ะมาจริงๆแล้วว่าค้นหา
อ่า อ่าในอยู่ในหาดป่าตอง
Google ได้เลย เขียนว่า Mermaid The Sea อ่าภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้ให้ตึ๊ด
ใช่ใช่ใช่นะ
ค้นหาชื่อนี้ปุ๊บ มันขึ้นใน Google App เลย
อ่า
เอ่อไอ้นั่นอะไรนะ ไอ้ จี พี เอส น่ะเออ
จี พี เอส <laughs> ก็จะขึ้นก็จะขึ้นที่ร้านนะฮะ
อ่า
แล้ววันนี้นะครับพอดีผมเข้ามาเนี่ยท่านนายกบอกว่า อย่าเพิ่งเข้ามาเพราะว่าร้านยังไม่เปิดนะฮะจริ่งๆร้านของนายกเปิดเวลาก็คือเที่ยงขึ้นไปมั้งรู้สึกว่า
เออ ใช ใช่แต่ตามป้ายเลยคือบ่ายสองนะคะ
บ่ายสอง
ก็คือเปิดไปยานตอนกลางคืน
บ่ายสอง อ่าใช่แต่ที่เราใจร้อนเราอยากเห็นร้านเราก็เลยมากันก่อนตอนนี้ท่านนายกก็ยังไม่มานะฮะ
เราบุกมาก่อนเราแอบมาก่อนเออ
เราบุกบุกมาก่อนบุกมาก่อนพอดีมาถึงจอดรถหน้าร้านแป๊บเดียวน้องเขาก็เข้ามาเปิดร้านเปิดอะไรก็เลยถามน้องว่าใช่ร้านท่านนายกเปล่าน้องบอกว่าใช่เราก็เลยเข้ามานะเข้ามาพาเพื่อนๆชมบรรยากาศกันก่อนนะครับผม
ใช่ ที่สำคัญน่ะ ฝนชอบมากเลยนะ
คือ
คือไอ้ตรงข้างล่างอ่ะ ที่ไปเขียวๆอ่ะที่นั่ง
อ่าเป็นหลานย่า
ใช่ แล้วแบบ
หลานย่าเทียม
นึกสภาพถ้านั่งตรงนั้นแล้วลมชิวๆอย่างเงี้ยคือโอ้โห
แต่ช่วงเย็นๆช่วงเย็นๆ
สุดๆเลยอ่ะ
ช่วงเย็นๆนี่ผมบอกได้คำเดียวว่า เราจะได้ดื่มด่ำบรรยากาศกันอย่างเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
อืมนะอยากนั่งกลางคืนอยากอยู่อีกคืนนะแต่ว่าเรามีภารกิจที่จะต้องเดินทางต่อ
ใช่
ตอนนี้แม่ครัวยังไม่มา <laughs> เพราะว่าเขายังไม่เปิดร้าน
ใช่เราเราบุกแอบบุกมาก่อน
เราแอบบุกมาก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาดูท่านนายกบอกว่า เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในร้านเนี่ยนอกเหนือจากบรรยากาศแล้วเนี่ยมันมีอาหารอะไรที่น่ารับประทานกันบ้างเพื่อนๆเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
มี ใช่
ไปชมกันเลย
ไปกันเลย
อันนี้ก็เป็น กุ้งถังของทางร้านนะครับนี่หน้าตาน่าทานมากเลยนะเพื่อนๆดูนะ พอดีท่านนายกติดธุระนะครับมาไม่ได้อีกนะฮะท่านบอกว่าอยากให้มาโอกาสหน้าพอดีท่านติดธุระคุยธุระอยู่ ผมก็บอกว่าท่านไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้รีวิวรอบหน้าก็ได้ท่านบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งั้นเอาไว้รีวิวรอบหน้าได้แต่สั่งอะไรกินก่อนได้ไหม ผมก็เกรงใจอ่ะนะสั่งกินก็ไม่ได้ทำงานนะทีนี้แม่ครัวก็คือพูดตรงๆอ่ะร้านก็ยังไม่เปิดหรอก นะฮะ แต่นี่น้องแม่บ้านเขาก็เลยมาจัดให้ก่อนเป็นกุ้งถังนะตามที่ท่านนายกบอกอยากให้ลองชิมกุ้งถังดูเพราะกุ้งถังนี่จะขึ้นชื่อเหมือนกันนะที่ร้านเนี่ย นะฮะก็เลยหน้าตาได้ออกมานี่สวยงามมากเลยเพื่อนๆนี่ โอ้น้ำลายแตกเลยนะนี่นะ กุ้งถัง ของทางร้าน หน้าตาน่ากินมากนี่ผมยังไม่รู้ราคาผมไม่ได้สอบถามเรื่องราคาอะไรเลยเนาะ เนี่ยก็จะมีหอยนะมีหอยแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีหมึกนะหน้าตาสวยหน้าตาน่าทานมากครับผมเพื่อนๆ จริงๆแล้ว เราอยากจะแบบถ่ายแบบหลายๆอย่างเลยแต่ท่านติดภารกิจแต่ท่านบอกให้เราสั่งอะไรก็ได้สั่งลงมาเลยสั่งลงมาเลยเราก็ไม่รู้จะสั่งอะไรนะก็เกรงใจท่านด้วยไม่อยากรบกวนท่านเยอะนะฮะ ก็ลองกุ้งถังมาดูก่อนแล้วกันเนาะ แต่พอดีน้องบอกว่าเออเดี๋ยวเจ๊กำลังเข้ามาเจ๊กำลังเข้ามาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้สั่งกับเจ๊เลยก็ได้ ก็เลย เอาไงดีผมกำลังคิดว่าผมจะเอาไงดี
เอาไง ต้องเอาซ้อน
อืม ต่อสอน <laughs>
ซ้อน
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกัน นักชิม
นักชิมประจำตำบล กุ้งถังครับ
พูดหนังคา
อันดับแรกขอชิมน้ำหืมหอมนะอ้วน
อร่อย
หอมเนย
กินเลย
อืมนะ
ชิมกุ้ง
อืมอร่อย
ขอชิมกุ้ง
กลมกล่อม
ชิม
มีปลาหมึกด้วย
ปลาหมึกไม่กิน ชิมกุ้งกินทั้งหัวเลย
ส่วน
อืม
เข้าปากไม่หมด
มีหอยด้วยหอยตัวเบ้อเร่อเลย
หอยปันเลอะเลย
อืม
อืม
อร่อยนะ
อุ๊ย แม่ดูหอยปันเลอะเลยเนี่ย
อืม
อืม
อร่อยค่ะ
นี่เหรอ
อืม
รสชาติอร่อยมาก
ไม่ใช่อร่อยมาก
นี่ดูหอย
อืม
ไหน
อืม
หอยใหญ่
หอยใหญ่
โอ้ถังเหรอ อันนี้อ่ะ
เต็มปากเต็มคำ
จริงๆจริงๆท่านนายกบอกว่า อยากให้เราสั่งอาหารเยอะๆเพราะว่าท่านไม่มีเวลาสั่งเลยสั่งเลยท่านว่าอย่างเงี้ยสั่งเลยไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายผมผมโทรสั่งแม่ครัวอ่าพอดีแม่ครัวยังไม่มานะฮะก็เลยมีแต่น้องแม่บ้านเขาน่าจะรู้สูตรอยู่เหมือนกันเขาก็เลยทำมาให้ลองชิมดู
อร่อยนะ
นะ แล้วก็
มีข้าวโพดด้วย
ข้าวโพดด้วย
อืม
มีข้าวโพด
ครบครัน
มีปลาหมึก
ให้ปลาหมึกนี่ปลาหมึกเอา
อืม
มีอะไรอีกอ๋อหอย
หอยอ่ะ
หอยเอาลองเลยชิมกันเลย
ลองหอยเลย
ละตัว
นี่ปลาหมึกนะคะอุ๊ยเดี๋ยว
อืม
อร่อยมาก อืม
อันนี้อันนี้เดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่
อืม
อันนี้เรามาออเดิร์ฟเฉยๆนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวรอบหน้าเรานัดเป็นทางการจริงๆวันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้นัดท่านนายกเป็นทางการแต่ว่าเราว่าเรามาแสดงที่ภูเก็ตแล้วเราก็ขอที่พักอ่าท่านก็ให้ที่พักฟรีหนึ่งคืนจริงๆท่านให้สองคืนท่านจะให้เรานอนค้างที่นี่ต่อแต่ว่าเรามีภารกิจจริงๆ
อืม อืม ได้ อืม
นะเราก็เลย ไม่สามารถค้างได้ถ้าถ้าเย็นเนี้ยท่านว่างแต่ว่าจริงๆเราต้องรีบกลับ
ลองกินข้าวโพด
อื
<laughs> เราต้องรีบกลับ
ม
ต้องรีบกลับเพราะว่ามีภารกิจรอเราอยู่เหมือนกันนะก็
อร่อยอยู่นะคะ หอม หอมเนย
เออ
หอม
เราจะกินยังไงครับ
มือจ้ะ
<chuckles>
<laughs> ใช้มือเลยจับตรงกลาง
อร่อยมากครับ แล้วก็กุ้งอ่ะ
อืม
กินได้ทั้งคำเลย ไม่ต้องแกะอะไรทั้งนั้น
ทั้งตัว
เออ ทั้งตัวโอ้
<laughs>
ดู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 นี่
ตัวใหญ่มาก
เต็มช้อนเลยจัง
อุ้ย แม่ไหนขอดูเลย
ขอดูด้วย
อืม มันจะเผ็ด
แม่ไหนไหน
นี่ไงเห็นแล้ว
ยังไม่เห็นเลย
เอาตาสั้นแล้วลูก <laughs> ว้าวว้าว
ว้าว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 
อันนี้ป้อนพี่พ่อก่อน
โอ้ยกินเถอะเอาเอาเอา
อ่ะไม่เอา เร็ว
เอาจะกินหอย
จะกินหอยเหรอ
อะไรกินหอย
อ๋อ แต่กำลังจะกินหอย
เดี๋ยวชิมหอยกับน้องสาวคนละตัว
อืม
วันนี้พาน้องสาวมาร่วมเฟรมด้วย น้องแท้ๆนะฮะ <laughs> ให้สังเกตใบหน้า
หืม <chuckles> ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกยี่ห้อ
อืม ว่าเป็นน้อง
อันนี้ผมจะชิมหอย
อืม
หอยลูกใหญ่มากดู
อืม
อุ๊ยเห็นได้
อืม อืม
กุ้งอ่ะตัวใหญ่จนกินคำเดียวไม่หมดตั้งแต่ครึ่ง
อืม อืม อืมเดี๋ยวน้องชิมหอยหน่อย
กลมกล่อมมาก
อืม
กินข้าวโพดจะไม่เสร็จ
หอยใหญ่หอยใหญ่ มา มาชิมเข้ากล้องหน่อยดิ
พ่อมันสีสวย
อืม
อ่
มาก
อื
าสวีท
มสวีทสวีทวิววิว เอาเปลือกออกมาตักเปลือกออกมาวางข้างนอกก่อนหยิบเปลือกออกมา
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อันนี้แนะนำเลยนะนี่ผมลองแค่อย่างเดียวเองนะวันนี้นะจริงๆแล้วผมทำคลิปเนี่ยยังไม่เต็มยังไม่เต็มรูปแบบสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ
สุดยอด
แม่มันพามาแม่
อันนี้ก็เออพอดีโอเคชิมซะหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่มาแน่นอน
อันนี้อันนี้
เพราะว่ามีโครงการที่จะร่วมร่วมงานกับท่านนายกด้วย
ขนม
นะจะทำธุรกิจร่วมกันนะฮะ
ขนม
ร้านจริงๆอะเปิดบ่ายสอง
ใช่ตามป้ายแล้วอ่ะแต่เขาเปิดไปยังกลางคืน
อ่า ใช่เปิดบ่ายสองใช่เพราะว่ามันได้เวลาเพราะว่าส่วนมากที่เนี่ยเขาจะขายกันกลางคืน
ใช่เพราะว่า
ร้านร้านสไตล์ของท่านนายกเนี่ย
ตอนกลางวันน่ะมันก็ร้อนไง
ใช่ใช่
กลางคืนนี่เขาจะเปิดไฟประดับอะไรเนี่ยสวย
ใช่ อืม
แล้วอากาศก็เย็นๆลมพัดตลอดไม่หยุดเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะขอให้ท่านทำลานตรงนี้หน่อยทำเป็นเวทีหน่อยเดี๋ยวเราจะมาจัด
อร่อยเนาะ
อร่อยมากค่ะ
กิจกรรม สักอาทิตย์หนึ่งสักเดือนหนึ่งสักสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ยนะ
กินผักกินผัก
ใช่
มามามาหาท่านนายกแล้วให้ท่านจัดตรงนี้หน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับขยายว่าจะทำโครงการใหญ่
อืม
นะโครงการใหญ่ของของการแสดงมิติใหม่ในอาจจะเป็นมิติใหม่ในภูเก็ตก็ได้นะคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
มี
โครงการนี้น่าจะอยู่ปีหน้า
มีอะไรแม้ปีหน้าพูดเหมือนไกลอีกวันเดียว
อืม ไม่ปีหน้าคือหนึ่งปีอ่ะอาจจะอาจจะสร้างอาจจะสร้างหนึ่งปีหรืออาจจะกี่เดือนค่อยว่ากันอีกทีนะเพราะว่าแต่ท่านก็อยากให้ผมอยู่คุยธุระนี่แหละอยากให้วางแผนงานกันแต่ว่า
<laughs>
ผมไม่มีเวลาจริงๆนะฮะ
อืม
อันนี้
นี่เขาก็ไปคุยงาน
ใช่ใช่นี่ท่านก็ไปคุยงานอยู่ท่านไม่ค่อยว่าง
โลมาโล อาลูอาลู
อ่ะชิมให้หมดเลยกินให้หมดเลย
อร่อยมาก
สาวๆ
อร่อยมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
อร่อยมากเลยเหรอ
ไม่เผ็ดเกินไป กลมกล่อม
กินให้หมดแล้ว
อร่อยมากเลย
กิน
เราก็ได้เดินทางต่อ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อร่อยมากเลยเหรอ
กุ้งเยอะ เดี๋ยวขอกุ้งอีกตัว
อืมกุ้งใหญ่มาก
เห็นแล้ว กุ้งใหญ่มาก นี่น้ำซอส
อร่อยมากเลย หายพ่อ
นี่ค่ะ
อืม
<laughs> กุ้งใหญ่มากกุ้งติดหัวลูก มานี่มาพ่อเช็ดให้กุ้งติดหัว <laughs> หนูเดินดักหน้าดักหลัง <laughs> โอ้โหกุ้งใหญ่
พ่อรอรอไหม
ไม่ได้ดุเลยอีกคำนะเพื่อนๆนะกุ้งเยอะหลายตัวอยู่นะ
อืม อร่อย
อืม
ข้าวโพดก็หวานหวาน
อืม
ดูปลาหมึกโอ้โห
เยี่ยม
กินไง
เยี่ยมมาก
เอา
อืม
ให้อีกวง หืมมาแบบร้อนๆเลยนะอร่อยมาก
อืม
อืม เป็นอาหารทานเล่นเลยเนาะ
พ่อหนูออกไปก่อน
อร่อยมากค่ะ ขนาดกุ้งถังเขายังทำอร่อยขนาดนี้แสดงว่าอย่างอื่นคงแบบ
อืม ใช่
ไม่ต่างกัน
อืม
ปลาหมึก
อืม
เอาเอา
เอาเอา
อืม
เอาเอา
อืม
ว้าว
เอาเอา
ไม่เอา
เอาจะเอานี้
อืม
กินเลย
ข้าวโพด
แม่จ๋า แม่จ๋า
น้ำเขาอะอร่อยสดกินเล่นได้เลยนะ
อืม ถ้ามีเวลานั่งกินเรื่อยๆกินเพลินๆอ่ะ
อืม
<coughs> จะอร่อยจะดีมาก
จริงๆนะ ถ้าคนมาสั่งเดียวไม่พอนะจ๊ะติดลมสั่งเพิ่ม
อืม อันนี้ยังไม่รู้ราคา <laughs> อันนี้ยังไม่รู้ราคานะไม่ได้สอบถามราคาเพราะไม่มีใครอยู่เลยมีแม่บ้านอยู่คนเดียวจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าบ่ายสองขึ้นไปเนี่ยมีแน่นอนครับเพราะว่าตอนนั้นครัวเริ่มจัดเริ่มจัดเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้ว นะ
อันนี้เรามาบุกก่อนบอกแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเลย
ใช่ใช่ใช่ นายกบอกเข้ามาสักเที่ยงเรามาสิบโมง <laughs> สำหรับคลิปนี้เราก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าผมมาจัดเต็มแน่นอนนะฮะรอบหน้าตั้งใจมาเลยถ้ามาจุดเดียวเนี่ยมันโอเคแล้วเราจะรีวิวเราอยู่ได้ยันมืดยันค่ำเลยนะเลยอยากให้เห็นบรรยากาศตอนกลางคืนด้วยนะเพื่อนๆนะก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับหากชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะฮะแล้วคอยติดตามกันไปเรื่อยๆครับว่าคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรที่ไหนจะไปทำอะไรกันอีกก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับเอาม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 าเอาเอาอย่าลืม
อย่าลืม
ต่อ
กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย